วันนี้นะคะพี่โหน่งขออนุญาตดึงคำถามนะคะจากน้องๆนะคะเอ่อบางคนเท่านั้นนะเราไม่เอาทุกคนแล้วกันไม่งั้นเดี๋ยวพอดแคสต์ครั้งนี้เนี่ยเวอร์ชันแรกมันจะยาวไปเอามาดูคำถามแรกก่อนนะคะจากน้องธนดลเนี่ยเขาก็เขียนมาถามขออนุญาตนะคะพี่โหน่งจะอ่านคำถามของน้องนะพี่โหน่งครับที่ว่าเราสูงเร็วแบบก้าวกระโดดมากๆเลยแล้วจะหยุดสูงเร็วกว่าเพื่อน เอ่อใช่ไหมนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นหนุ่มที่ตั้งแต่ขึ้นป หก ใหม่ๆเลยแล้วก็เสียงก็เข้มคือเสียงแตกแล้วนะเออเป็นคือพูดง่ายนะถ้าเทียบกับเพื่อนแล้วเนี่ยเขาเป็นหนุ่มเร็วนะพี่โหน่งก็มองดูว่าสำหรับน้องที่อยู่ประถมหกนะคะก็น่าจะอายุประมาณสักสิบสองใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มเอ่อเป็นหนุ่มประมาณอายุสิบสองนะบางคนอาจจะเริ่มสิบสามบางคนอาจจะเริ่มสิบสี่นะคะตอนนี้เวลาที่เราพูดถึงภาวะความเป็นหนุ่มเนี่ยมันมันจะมีการแสดงอาการนะบางอย่างก่อนมันไม่ใช่หมายความว่าเวลาที่เราเป็นหนุ่มนี่ก็คือจะเป็นทุกอย่างนะเอ่อทั้งขนทั้งเสียงแตกทั้งแบบตัวใหญ่ขึ้นมาพร้อมๆกันไม่ค่ะมันจะเริ่มมีมีสัญญาณนะไล่ไปทีละนิดทีละนิดนะคะในเคสของน้องบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่นะไม่ใช่ป หกเริ่มมันตั้งแต่ป สี่เลยคือพูดง่ายอายุเก้าขวบสิบขวบเท่านั้นเองนะคะอย่างเงี้ยเราจะเรียกภาวะว่ามีความเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วนะถ้าผู้หญิงก็อาจจะมีประจำเดือนเร็วนะหรือว่ามีหน้าอกและนะช่วงอายุ แปดเก้า ขวบในเคสที่น้องเอ่อมีอาการแสดงของความเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วเนี่ยคือพูดง่ายยังไม่ถึงสิบขวบแบบเนี้ยเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วอย่างนี้ก็พี่โหน่งจะบอกเลยว่าควรจะพาพบแพทย์ก่อนเพราะว่าอะไรถ้าน้องเริ่มของการเข้าสู่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบขวบเนี่ยน้องก็จะเริ่มสูงเร็วเลยค่ะซึ่งช่วงนั้นน้องจะรู้สึกดีใจเพราะว่าเวลาเรามองไปที่เพื่อนอุ้ยเราเหมือนเราเป็นหัวหน้าชั้นแต่น้องบางคนก็อาจจะไม่รู้สึกอย่างนั้นอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นปมด้อยโอ้ฉันสูงเกินไปแล้วนะทำทำยังไงที่จะให้หยุดสูงพี่โหน่งอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าถ้าน้องเริ่มสูงเร็วยังไม่ถึงสิบขวบแล้วน้องสูงปุ๊บปั๊บเลยจนรู้สึกว่าเหมือนแบบเออเป็นหัวหน้าชั้นได้เลยเนี่ยเคสอย่างเงี้ยนะคะระยะเวลาที่น้องจะสูงเนี่ยระยะเวลาพี่พูดถึงจำนวนปีนะคะมันจะไม่ค่อยเอ่อเรียกว่าหลายปีไม่เท่ากับคนที่เข้าสู่ภาวะความเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยตามเกณฑ์ปกติโอเคเข้าใจนะเพราะฉะนั้นถ้าน้องเริ่มสูงเร็วเนี่ยน้องก็จะหยุดสูงเร็วเมื่อน้องเริ่มหยุดสูงเนี่ยเพื่อนๆเขาเพิ่งเริ่มเข้าเป็นหนุ่มเป็นสาวเขาก็จะเริ่มไล่ทันแล้วหลายๆเคสก็คือล้ำหน้าเราไปเลยนะคะดังนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวน้องเองเพราะบางทีน้องอาจจะไม่ทันสังเกตอะไรคุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตด้วยนะก็คือว่าถ้าเราดูแล้วลูกของเราเนี่ยมีเอ่อแสดงอาการของความเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วมันไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะแค่ผู้ชายอย่างเดียวหรือว่าผู้หญิงอย่างเดียวนะคะ เอ่อมันสามารถเกิดได้ทั้งสองเพศเลย ถ้ามีอาการลักษณะนี้พบแพทย์เลยค่ะนะคะ เขาจะสามารถที่จะเรียกว่าเหมือนกับเป็นการฉีดยาตัวหนึ่งที่จะช่วยให้คือมันไม่ไม่ใช่เป็นเป็นลักษณะที่อะไรที่มันแบบไม่ดีนะหลายๆหลายๆเคสเขาก็ทำกันนะคะเป็นเป็นตัวที่จะช่วยกดฮอร์โมนของเราไว้ไม่ให้แบบเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วนะคะคือพูดง่ายๆชะลอเวลานั่นเองนะคะฉะนั้น ในเคสของน้องชนะดลนะคะซึ่งเอ่อเข้าสู่ภาวะความเป็นหนุ่มเป็นสาวตอนเอ่อความเป็นหนุ่มขอโทษทีนะคะความความเป็นหนุ่มตอนอายุประมาณสักสิบสองพี่โหน่งก็ถือว่าก็ไม่ไม่ได้แบบว่าเร็วมากนะคะก็คือถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นเอ่อน้องอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราเราสูงเร็วแล้วเราเราจะหยุดสูงเร็วไหมนี่คือความกังวลไงนะเพราะว่าในในช่วงหลังๆเนี่ยข้อมูลข่าวสารเรื่องของความสูงการเตรียมพร้อมการเตรียมร่างกายอาหารการกินเนี่ยมันมีเยอะนะบางทีเราเสพข้อมูลเยอะเราก็เป็นกังวลโอเคดังนั้นพี่โหน่งก็อยากจะแนะนำว่าไม่ต้องกังวลค่ะนะคะคือน้องอาจจะเริ่มเริ่มก่อนเพื่อนเขาอาจจะแค่ปีหนึ่งแต่น้องไม่ได้เริ่มก่อนเพื่อนเขาถึงขนาดสี่ปีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเป็นกังวลไปเพราะความกังวลเนี่ยค่ะมันจะทำให้น้องเครียดพอเครียดแล้วเราเนี่ยจะไม่สูงนะคะเพราะว่าเวลาเราหลับเนี่ยนะจิตใจเราก็คือพูดง่ายมันก็ยังแบบคิดนะคิดเรื่องพวกนี้มันก็จะทำให้เราหลับไม่ลึกถ้าน้องหลับไม่ลึกเนี่ยโกรทฮอร์โมนมันก็จะหลั่งได้ไม่เต็มที่ดังนั้นไม่ต้องเครียดค่ะเราแค่แบบโอเคเร็วกว่าเพื่อนเขาปีหนึ่งไม่เลวร้ายนะไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพียงแต่ว่าพอน้องเริ่มสูงแล้วเนี่ยหรือเพื่อนๆน้องเริ่มสูงถึงแม้ว่าเขาจะสูงที่หลังแต่ถ้าเราเตรียมพร้อมเตรียมร่างกายไม่ดีเท่าไหร่เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหาทันทีเพราะว่า เอ่อต้นเหตุที่น้องๆหลายๆคนไม่สูงนะต้นเหตุเลยนะสาเหตุหลักจะมาจากโภชนาการจะไม่ได้มาจากการออกกำลังกายนะจะมาจากโภชนาการเป็นอันดับแรกนะโดยส่วนใหญ่นะบางครั้งเนี่ยเราเราห่วงไงว่าเดี๋ยวกินไปจะอ้วนหรือเออเดี๋ยวจะอย่างงู้นจะอย่างนี้ไม่ชอบบ้างละนะเลยไม่อยากจะกินไม่มีเวลานะอาจจะเรียนหนักหรือเล่นเกมหนักอันนี้พี่โหน่งไม่รู้แต่ร่างกายเรากำลังเจริญเติบโตไงเราเจริญเติบโตทุกวันเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่กินทุกๆวันแล้วก็กินให้มันเพียงพอเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหานะร่างกายก็ไม่สามารถที่จะเติบโตได้เต็มที่เพราะสิ่งที่น้องเอาเข้าไปอ่ะนะสิ่งที่น้องกินเนี่ยร่างกายมันก็ต้องใช้ในหลายๆระบบนะของของของการทำงานของทั้งหมดนั้นเขาก็ต้องเลือกไงว่าจะเอาไปใช้ที่ไหนก่อนนั้นถ้าน้องอยากสูงนะสิ่งที่น้องจะต้องท่องจำให้ขึ้นใจเลยก็คือโภชนาการโอเค นั้นถ้าเรามองดูว่าช่วงนี้เราเพิ่งอายุ สิบสาม สิบสี่ แต่ทำไมแบบเออนะดูเหมือนจะสูงหรือเปล่าจะยังไม่สูงหรือเปล่าเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดมากน้องทานอาหารอย่างเดียวทานให้เต็มที่เลยค่ะนะคะดูแลเรื่องตรงนี้ให้ดีแล้วก็อันดับสองก็คือเรื่องของการนอนนะคะอ่าอันดับสามก็มาในเรื่องของการออกกำลังกายเพราะการออกกำลังกายเนี่ยมันทำให้สุขภาพดีแข็งแรงดีนะคะเพราะฉะนั้นเด็กในช่วงของเนี่ยประมาณเอ่อในช่วงวัยรุ่นตอนต้นเนี่ยถึงแม้ว่าบางทีไม่ได้ออกกำลังกายอะไรมากมายนะคะก็สามารถที่จะเอ่อสูงได้แต่ถ้าออกกำลังกายไปด้วยซึ่งเขาไม่ได้ต้องเน้นการออกกำลังกายอะไรมากมายแต่ขอให้มีการขยับเขยื้อนไปด้วยเนี่ยมันก็ช่วยยิ่งเร่งไงเพราะว่าความแข็งแรงของร่างกายของเขาเนี่ยมันจะมีมากขึ้นแต่น้องก็อย่าลืมว่าถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยและถ้าน้องเป็นแบบเอ่อสเปซี่ที่ชอบออกกำลังกายเนี่ยเวลาที่เรากินอาหารเราก็ต้องกินเผื่อการออกกำลังกายด้วยนะบางทีเราแบบไปเหมือนกินพออย่างที่ที่เราคิดว่าจะกินแค่เนี้ยนะเพราะเออแล้วมันไม่เพียงพอไงเพราะว่าอาหารนั้นเอาไปใช้สำหรับการออกกำลังกายหมดมันก็ไม่เผื่อไปในส่วนของการเอ่อเจริญเติบโตนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียกว่าจำตรงนี้ให้ดีๆว่าเอ้ยมันคือสิ่งที่มันสำคัญมากๆเลยนะคะว่าโอเคนะถ้าใครที่ไม่สูงหรือว่าความสูงหยุดชะงักเนี่ยถ้ามาปรึกษาพี่โหน่งเนี่ยคำคำตอบแรกพี่โหน่งก็จะให้ไปปรับเรื่องของโภชนาการนะทันทีเลยไม่ไม่เป็นเรื่องอื่นนะคะ เอาละค่ะมาดูเอ่อข้อที่สองนะมาดูข้อที่สองเอ่อคำถามที่สองแล้วกันเพราะว่าที่น้องเขาทักทักถามมาอันนี้ก็มีน้องโมโม่นะคะน้องโมโม่เป็นผู้หญิงนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องอายุประมาณสิบสี่แล้วนะคะแล้วก็สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะอยากสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะซึ่งแน่นอนค่ะใครก็อยากสูงช่วงแรกๆนะ บางทีเราอาจจะไม่ทันคิดอะไรเท่าไหร่พี่โหน่งต้องบอกเลยย้อนไปสมัยพี่โหน่งเป็นเด็กพี่โหน่งก็ไม่คิดเรื่องสูงค่ะผู้หญิงจะคิดเรื่องสวยเป็นอันดับแรกนะหรือว่าเรื่อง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 สวยเรื่องผิวเรื่องเอ่อสิ่งที่มันจะแสดงหมายถึงภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยอาจจะมากกว่าแต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะคะเราได้รับข่าวสารข้อมูลมากขึ้นเพราะฉะนั้นน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยจะ alert กับเอ่อในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความสูงอะไรเนี่ยมากกว่าในสมัยรุ่นของพี่โหน่งเยอะซึ่งพี่โหน่งมองดูว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะเอาละค่ะทีนี้น้องอายุอยู่สิบสี่นะคะแล้วก็สูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยพี่โหน่งก็ต้องบอกเลยว่า เอ่อผู้หญิงเราเนี่ยก็จะหยุดสูงช่วงประมาณนะ สิบหกถึงสิบแปด หลายคนพอฟังคำนี้ปั๊บเนี่ยบางทีถอดใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าน้องอายุสิบหกนะแต่พี่โหน่งต้องบอกงี้ค่ะว่า มันเป็นแค่ตัวเลขนะคะ มันเป็นแค่ตัวเลข มันเป็น มันเป็นอะไรที่แบบเหมือน เขาไป เขาไปเก็บตัวเลขของคนแต่ละคนมานะ มาจด มา มาลงบันทึก แล้วก็มาสรุปเป็นคร่าวๆแบบนี้ มันก็เลยทำให้พูดง่ายๆว่าเวลาที่เราฟังตัวเลขแบบเนี้ย ก็ทำให้เรารู้สึกแย่ได้นะ เราไม่รู้สึกว่าโอ๊ยมันเป็นไปไม่ได้แล้ว สิ่งที่เราอยากจะให้เป็น คือพี่โหน่งอยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าเราจะได้ยินมาว่าผู้หญิงหยุดสูงช่วง สิบหก สิบแปด ประมาณนี้ แต่ผู้หญิงหลายคนก็มาสปีดสูงเอาช่วง สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็มีนะ เพราะนั้นมันไม่ได้แบบหมายความว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป๊ะๆ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเราหลายเคสที่พี่เอ่อได้มีการสัมภาษณ์น้องๆที่เขาแบบมาสูงในช่วงหลังๆนะ อันนี้พี่พูดถึงในเคสของผู้หญิงนะคะ ถ้าถ้ามาถามเขาเนี่ยว่าเขาทำอะไรไปบ้างเนี่ย โดยส่วนใหญ่ก็คือเรื่องกินเรื่องออกกำลังกายนะคะ เรื่องกินเรื่องออกกำลังกาย คือถ้าน้องแบบไม่ได้ทำอะไรเลย ทำแบบเดิมๆทุกอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาปีนึงเนี่ย เรากินแค่นี้แล้วเราก็ไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลย แล้วเราก็ไม่สูงขึ้นเลยนะคะ แล้วเราจะคิดว่าถ้าเรายังทำแบบเดิมเราจะสูงขึ้นไหม มันก็ไม่มีทางจริงไหม เพราะฉะนั้นมันต้องมีการปรับเปลี่ยนอะนี่โดยส่วนใหญ่อะเรา เรา เราจะไม่ค่อยปรับเปลี่ยนอะไรง่ายๆ ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่ได้ คือมันไม่เหมือนกับเวลาที่เราเรียนหนังสือนะ มันไม่ มันถ้าสมมุติว่า เอ่อ เราต้องมีการสอบเก็บคะแนนนะ อ่ะ อย่างเงี้ย สิบคะแนน ยี่สิบคะแนน เก็บคะแนนไป ครั้งแรกถ้ามันไม่โอเค ทำคะแนนได้ไม่ดี ได้แค่เกินครึ่งมาหน่อยๆ อ่ะ ครั้งที่สองน้องยังแก้ตัวได้ โอเค ยังสามารถที่จะแบบเรียกว่าเอ่อพยายามที่จะได้ได้คะแนนเพิ่มขึ้นจากการเอ่อสอบครั้งหน้านะ หรือแม้กระทั่งถ้าสมมุติเกิดแบบโอเคมันเรามีปัญหาถึงขนาดสอบตก เรายังสามารถที่จะสอบซ่อมได้อีก แต่เรื่องของความสูงมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เรื่องความสูงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าน้องจะต่อเวลาไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเป๊ะๆตายตัว เพราะฉะนั้นพี่โหน่งมองดูว่ามันขึ้นอยู่กับกำลังใจของน้องนะคะ ถ้าน้องอายุ ยี่สิบห้า แล้วเนี่ย แล้วยังหวังว่าจะสูงเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยว่าโอกาสอะมันยากจริงป่ะนะคะ เพราะว่ามันหลายๆเรื่องน้องจะมีเวลาหรือเปล่าที่จะจัดการ แล้วถ้าเกิดว่าจะสูงเพิ่มขึ้นมาได้เนี่ย มันก็อาจจะได้ไม่ได้เยอะอะไรนะ หนึ่งเซน สองเซนแต่ถ้าน้องยังอยู่ในช่วงของ สิบห้า สิบหก เนี่ย ถึงแม้ว่าใครจะพูดว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย แต่มันคือชีวิตของน้องจริงป่ะ มันคือชีวิตของน้องที่น้องจะต้องลิขิตเองอะ ถ้าเราเอาคำพูดของคนรอบข้างเนี่ยมาบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะสูงอีกแล้วยังไงอะนะ แต่พี่หนุ่มมองดูว่า เฮ้ย ถ้ามัน ถ้าเราลองให้เต็มที่อย่างน้อยๆเนี่ย สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้ามันจะขึ้นมาแค่เซนสองเซน น้องจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองหรือว่าเออ เราก็ได้ทำให้เต็มที่ น้องรู้ไหมว่าบางทีแล้วเนี่ย ถ้าเราพูดกันแค่ตัวเลขอะ หนึ่งเซน สองเซน น้องอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เยอะ เฮ้ยแต่เวลามันไปส่องกระจกอะ มันรู้สึกเลยนะว่าเห็นความแตกต่างไม่งั้นนะผู้หญิงเขาจะใส่รองเท้าส้นสูงทำไมบางคนก็ไม่ได้ใส่สูงมากถูกปะนะใส่ครึ่งนิ้วใส่นิ้วนึง เฮ้ยมันดูสูงขึ้นมาเวลาที่มองกระจกรู้สึกว่าโอเคขาเรียวยาวขึ้นดังนั้นเซนสองเซนสามเซนก็มีความหมายค่ะเพียงแต่ว่าเราจะสู้เพื่อมันหรือเปล่าดังนั้นเรามันก็กลับมาที่แบบประโยคเดิมอะค่ะที่พี่โหน่งก็พูดอยู่ประจำก็คือว่าถ้าเราอยากสูงเราจำเป็นที่จะต้องมีวินัยมากๆสามเรื่องนะคะก็คือเรื่องของโภชนาการเพราะเวลาที่ร่างกายจะสูงไม่สูงหรือหยุดสูงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับโภชนาการเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยมาอันดับที่สองเรื่องของการนอนพี่สอนน้องพี่บอกน้องพี่แนะนำน้องเรื่องของการนอนทำไมต้องนอนประมาณแบบนี้เท่านี้ทำไมไม่นอนเวลานั้นเวลานี้พี่นงสอนมาหลายคลิปแล้วน้องต้องกลับไปเช็คกลับไปอ่านนะคะแล้วก็มาเรื่องที่สามก็คือออกกำลังกายแต่ออกกำลังกายเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องออกกำลังกายอะไรมากมายดังนั้นถึงแม้ว่าน้องจะไม่ชอบออกกำลังกายมากน้องก็มีสิทธิ์ที่จะสูงได้ค่ะเราอย่าคิดว่าโอ้โหมองคนนั้นเนี่ยเขาโอ้โหวิ่งวันละสามกิโลนะจากนั้นก็มาปั่นจักรยานอีกแล้วก็ไปโอ้โหเล่น ทำนู่นทำนี่โหนบาร์เราทำไม่ได้อย่างเขาเราหมดสูงแน่นอนไม่ใช่ค่ะร่างกายเขาอันนั้นก็คือส่วนของเขานี่คือร่างกายเราค่ะเพราะฉะนั้นน้องทำอย่างที่พี่โหน่งบอกสาม สามสิ่งที่ว่าแล้วน้องจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่าไปมองคนอื่นแล้วเอามาเป็นตัวตัดสินว่าเราจะสูงหรือไม่สูงโอเค เอาละค่ะมาสำหรับคำถามสุดท้ายเดี๋ยวอันเนี้ยพี่จำไม่ได้นะว่าใครถามมาต้องขอโทษทีก็คือจะเป็นประมาณว่าถ้านอนตอนเออเนี่ยสองทุ่มกับนอนตอนเอ่อตีสี่ตีสามอะไรอย่างเงี้ยแล้วนับไปแปดชั่วโมงเนี่ยมันจะมีผลอะไรไหมกับการหลั่งโกรทฮอร์โมนโอ้มันมีแน่ๆเลยนะมีแบบแน่นอนคือต้องบอกงี้เลยนะคะว่า ไอ้เจ้าโกรทฮอร์โมนที่เราบอกว่าเฮ้ยสมองหลั่งโกรทฮอร์โมนเนี่ยเอ่อต่อมไร้ท่อของเราเนี่ยหลั่งโกรทออกมาเยอะๆเนี่ยต้องเป็นช่วงที่นอนไม่ดึกสี่ทุ่มถึงตีหนึ่งตีสองประมาณนี้ก็เท่าที่แบบจากงานวิจัยมานะคะก็ต้องบอกเลยว่าสมองเนี่ยเออก็สั่งการโดยแสงนะหมายถึงไม่เรียกว่าสั่งการโดยแสงแล้วกันก็คือพูดง่ายๆพอพระอาทิตย์ตกนะเออทุกอย่างมืดนะไฟดับอะไรอย่างนี้แล้วกันนะไม่มีแสงเนี่ยก็คือเขาก็รับรู้ว่ามันเป็นเวลากลางคืนไงเพราะนั้นร่างกายก็เตรียมระบบนะเตรียมระบบที่จะสำหรับการเจริญเติบโตและหนึ่งในในกระบวนการนะหนึ่งในการทำงานเพื่อการเจริญเติบโตของร่างกายก็คือหลั่งเจ้าโกรทฮอร์โมนนั่นเองนะคะซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่เราหลับลึกนะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราพูดว่าโอเคร่างกายเราเนี่ยหลั่งโกรทฮอร์โมนตลอดทั้งวันไหมก็ตลอดทั้งวัน เพียงแต่ว่ามันพีคที่สุดอ่ะคือในช่วงที่เราหลับนะแต่ในการหลับเนี่ยมันมันแบ่งออกเป็นสี่รอบนะคะและสองรอบแรกเนี่ยถ้าเราหลับลึกหลับดีมากๆเนี่ยมันสามารถที่จะผลิตโกรทฮอร์โมนได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดที่จะผลิตได้ในหนึ่งวันเลยดังนั้นเนี่ยถึงได้แนะนำไงนะแนะนำให้นอนแบบไม่ดึกนั้นสองทุ่มสองทุ่มนอนหลับไปแล้วหลับลึกถ้าน้องเราหลับลึกปุ๊บร่างกายก็ผลิตค่ะแต่ถ้าเราไป late จนถึงตีสองเนี่ยบางทีมันจะไม่ได้แล้วไงนะเพราะว่า เอ่อพี่หนูต้องบอกอย่างนี้ว่าคือการที่เรานอนแบบนอนแบบ late มากเงี้ยมันคือสมองมันก็รอแล้วรออีกนะเพราะว่าได้เวลาแล้วจะหลั่งโกรทฮอร์โมนแต่ไม่ได้นอนสักทีเขาก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะกลับมาทำได้ตามปกติหลังจากที่น้องเอ่อเริ่มนอนตอนตีสองตีสามเนี่ยมันก็ไม่ใช่ไงนะมันมีงานวิจัยนะที่คนแบบนอนตอนเช้าหรือว่านอนภาคกลางวันนะแล้วก็มาเทียบกับภาคกลางคืนนะที่นอนตามปกติมันมีงานวิจัยเห็นชัดเลยว่า pattern การหลั่งโกรทฮอร์โมนนะปริมาณการหลั่งโกรทฮอร์โมนเนี่ยแตกต่างกันคือพูดง่ายๆตอนดึกเออนอนตามเกณฑ์ปกติเนี่ยดีที่สุดแล้วที่สำคัญนะก็คือถ้าเรานอนแบบผิดเวลาหรือว่าเราแบบมันเล่นมาเน้นนอนเช้านะเป็นประจำเป็นประจำอย่างเงี้ยคือในระยะยาวจะไม่ส่งผลดีกับสุขภาพนะคะแล้วก็มาอีกเรื่องนึงที่สำคัญพอๆกันก็คือว่าในช่วงเวลาที่เรากะดึกที่เรานอนหลับเนี่ยไม่เกินสี่ทุ่มเนี่ยหรือจะ สามสี่ ทุ่มเข้านอนแล้วเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญอันนึงที่น้องควรจะรู้ไว้ก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเนี่ยจะเอ่อเรียกว่ากระบวนการสร้างกระดูกเนี่ยจะผลิตขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเรานอนแต่หัววันเนี่ยมันก็จะช่วยทั้งให้กระตุ้นกระตุ้นเอ่อการสร้างโกรทฮอร์โมนแล้วก็กระตุ้นให้กระบวนการสร้างกระดูกเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นแน่นอนค่ะถ้ากระดูกน้องยังไม่ปิดนะแล้วกระบวนการสร้างกระดูกที่เราเรียกกันว่า bone matrix เนี่ยมันเกิดขึ้นนะมันก็จะทำให้กระดูกน้องยืดยาวได้นะคะนี่ก็คือเป็นประโยชน์ที่แบบว่าสำคัญสำคัญอย่ามองข้ามค่ะเราอย่าต่อเวลาค่ะเราอย่าไปซื้อเวลานะช่วงนี้มันจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ก็ควรที่จะทำนะคะแล้วก็มีวินัยมากๆเอาละค่ะสามคำถามนะคะจบกันไปแล้วพี่โหน่งก็หวังว่าคำตอบของพี่โหน่งน่าจะเคลียร์ชัดเจนเพราะฉะนั้นใครคราวหน้าใครถามคำถามคล้ายๆกันเดี๋ยวพี่โหน่งจะเอาลิงก์ของคลิปนี้ให้น้องดูนะคะแล้วสำหรับเอ่อเดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะพยายามมาตอบคำถามทุกๆวันละกันนะคะก็จะดึงเอาคำถามที่เป็นคำถามที่แบบไม่ซ้ำนะคะถ้าถ้าใครถามคำถามซ้ำพี่โหน่งก็จะไม่ได้มาตอบแต่ถ้าเป็นคำถามที่แบบเออไม่ซ้ำอย่างเงี้ยนะคะพี่โหน่งก็จะดึงมาตอบแล้วก็จะทำให้น้องเนี่ยได้เข้าใจมากขึ้นในเรื่องของการที่จะดูแลร่างกายเราให้พร้อมสำหรับเอ่อความสูงที่ที่เพิ่มขึ้นนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันแล้วเรามาเจอกันใหม่กับเอ่อพี่โหน่งนะคะในเคสของพอดแคสต์นะส่งเสียงตามสายตอบคำถามกับน้องนะคะ บ๊ายบายค่ะ